สวัสดีครับ หมอยางคอมปาวด์ วันนี้เราจะมาพูดถึง ชิ้นงานยางสำเร็จรูปนะครับ หลังจากเราผลิตไปแล้ว ผ่านกระบวนการขึ้นรูปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานอัด molding injection หรือว่าการ extrusion นะครับ แล้วเก็บชิ้นงานไว้ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการ finishing QC เข้า warehouse หรือว่าส่งถึงลูกค้าแล้ว ปรากฏว่ามีการตรวจพบ คราบขาวที่ผิวงานยางนะครับ ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของ QC หรือว่าลูกค้าก็ตามแต่นะครับ ก็ถามว่าลักษณะยางที่เกิดคราบขาวที่ผิวนะครับ หรือเราจะเรียกว่า bloom หรือว่า blooming ลักษณะคราบขาวเป็นอย่างไร วันนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าชิ้นงานยางที่เราขึ้นงานสำเร็จรูปไปแล้วนะครับ ทิ้งไว้ แล้วเกิดคราบขาวหรือว่า blooming นะครับ ลักษณะเป็นอย่างไรวันนี้ผมได้ตัวอย่างยางมานะครับนี่นะครับ อันนี้คือลักษณะของชิ้นงานยางที่เกิดคราบขาวนี่นะครับ หลังจากเราขึ้นรูปเสร็จวางไว้หรือว่าพักยางไว้ก่อนตัดแต่งนะครับ ขึ้นคราบแบบนี้ อันนี้คือลักษณะของคราบ blooming หรือว่าคราบขาวที่ผิวงานยางนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อาจจะเกิดจากสารเคมีหรือว่า เกิดจากวัตถุดิบตัวใดตัวหนึ่งที่ซึมออกมาที่ผิวนี่นะครับ ซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็น NG สำหรับ QC นะครับ สำหรับลูกค้าเขาไม่ยอมรับนี่นะครับ ลักษณะชิ้นงานยางที่เกิดคราบขาวหรือว่า blooming นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับขาวๆเขาเรียกว่าคราบขาวหรือว่าคราบ blooming นะครับ ถือว่าเป็นงาน NG นะครับนี่ลูกค้าไม่ยอมรับนะครับ คลิปนี้เราก็จะให้ดูลักษณะ ชิ้นยางที่เกิดคราบขาวหรือว่า blooming นะครับนี่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ยิ่งชิ้นงานเราเป็นสีดำนะครับ จะเห็นชัดเจนเลยจะตัดกับสีของชิ้นงานนะครับ ก็คือดำตัดกับขาว ซึ่งจะดูแล้วไม่สวยงามรวมถึงลูกค้าไม่ยอมรับด้วยนะครับ ก็ ผมให้ดูลักษณะเบื้องต้นนี่นะครับ หลังจากเราเก็บไว้แล้วก็เกิดคราบขาวนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับชิ้นงานขึ้นคราบขาวหรือว่าคราบ blooming ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เพจหรือว่า YouTube นะครับ พิมพ์ว่าหมอยางคอมปาวด์ หรือยางล้างโมลหรือยางล้างแม่พิมพ์นะครับ ก็จะขึ้นคลิปที่ผมลงไว้นะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมก็ส่งมาได้เลยด้านล่างคลิปนี้ กดติดตามกดแชร์ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆนะครับ ที่ผมจะมาลงต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ